สู่วิถีอสุรา ตอนที่ เจ็ด ซูหมิงสัมผัสได้ถึงธาตุอุ่นมหาศาลทะลักจากหน้าอกตามการปรากฏของแสงอ่อน มันไหลผ่านร่างกายอย่างรวดเร็ว พริบตาเดียวก็แผ่คลุมไปทั้งตัว หลอมรวมเข้ากับไอเย็นจากน้ำลายมังกรทมิฬแล้วแทรกซึมเข้าสู่เส้นเลือด เสียงกังวานพลันพรั่งพรูในร่างซูหมิง ขณะนั่งขัดสมาธิตัวสั่นสะท้านรุนแรง เส้นเลือดเส้นที่สี่ปรากฏทันใด ขณะเดียวกันคราบสิ่งปฏิกูลสีดำมหาศาลถูกขับจากรูขุมขนทั่วตัว ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งกระจาย แต่เพียงลมหุบเขาพัดผ่าน มันก็ค่อยๆจางหายไป เส้นเลือดเส้นที่สามเท่ากับได้ทะลวงสู่ขั้นรวมโลหิตลำดับหนึ่ง ซูหมิงในตอนนี้ได้เป็นนักรบหมานขั้นพลังรวมโลหิตแล้ว ทว่าเขายังคงปิดเปลือกตาทั้งสองข้าง ไม่มีเค้าลางจะตื่นขึ้นแม้แต่น้อย เส้นเลือดบนตัวซูหมิงค่อยๆเกาะรวมกันตรงเส้นเลือดเส้นที่สี่ตามการผลัดเปลี่ยนของเวลา จนกระทั่งยามรุ่งอรุณของอีกวัน ลิงน้อยวิ่งเข้ามาจากไกลๆ พลางดมมือขวาด้วยสีหน้าลำพองใจ ตอนเห็นคราบปฏิกูลสีดำบนตัวซูหมิง มันตะลึงไปครู่หนึ่ง เกาศีรษะแล้ววิ่งกระโดดรอบตัวเขาหลายรอบ แม้ว่ามันจะมีสติปัญญา ทว่ายามนี้กลับไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น จึงเดินเข้าใกล้ด้วยท่าทีประหลาดใจ คิดอยากจะลองใช้มือแตะดู ทว่าในช่วงเวลาที่จะสัมผัสตัวซูหมิง บนตัวเขาพลันเปล่งแสงอ่อนร้อนแรงและเพิ่มมากขึ้นถึงขีดสุดจนอาบทั่วร่าง ภายใต้สายตาตื่นตระหนกของเจ้าลิง มันเห็นกับตาเลยว่าร่างของซูหมิงหายวับไป เจ้าลิงคิดว่าซูหมิงถูกแสงอ่อนกลืนกิน เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มันเบิกตาโตแผดเสียงร้องแหลม เงาร่างสีแดงขยับไปยังจุดที่ซูหมิงหายไปก่อน ค้นหาอย่างคลุ้มคลั่ง ทว่าท้ายที่สุดแล้วกลับไม่พบ ได้แต่ยืนนิ่งตกตะลึง ซูหมิงไม่ทราบว่าตนอยู่ที่ใด มองไปรอบๆด้วยความสับสน ที่นี่ถูกหมอกขาวปกคลุมมิด มองไปได้ไม่ไกลนัก เห็นเพียงยอดเขาเบื้องหน้าได้ลางๆ ตอนนี้ซูหมิงเพิ่งตื่นขึ้น เขาจำได้ว่าก่อนหน้านี้ตนอยู่บนเขามังกรทมิฬ ทว่าเหตุใดเขาจึงมาอยู่ที่นี่ นัยน์ตาค่อยๆฉายแววหวาดระแวง ก่อนก้มหน้ามองตรงหน้าอก หัวใจเต้นตึกๆ เพราะตอนนี้เศษหินพิลึกหายไป หายไปแล้ว ซูหมิงได้แต่ตกตะลึงและสงสัย เขามองไปรอบๆอีกครั้ง ถึงค่อยลุกขึ้นยืนทั้งสีหน้าเคร่งเครียดและระมัดระวัง ก่อนเดินไปทางยอดเขาที่ถูกหมอกปกคลุม ยอดเขาห่างไม่ไกลนัก ใช้เวลาไม่นานซูหมิงก็มายืนอยู่ใต้ยอดเขา แหงนหน้ามอง สูดลมหายใจเข้า มันเป็นยอดเขาจริงๆ ทว่าด้านบนไม่มีหญ้า พื้นผิวมันวาวราวกับถูกขัดจนเนียน นอกจากนี้ด้านบนยังมีรูปปั้นแกะสลักลักษณะหลายรูป มีร่องน้ำหุบเขา มีสัตว์แปลก มีท้องฟ้า อีกทั้งยังมีลายลักษณ์อักษรที่ซูหมิงไม่เคยพบเห็นมาก่อน ให้ความรู้สึกบรรพกาลราวกับแดนรกร้างแห่งหมาในตำนาน แทบจะในช่วงเวลาที่ซูหมิงเห็นรูปปั้นแกะสลักเหล่านั้น พลันเกิดเสียงดังก้องกังวาน ณ ใจกลางภูเขา ปรากฏรอยแยกราวกับถูกพลังไร้ลักผ่าออก รอยแยกคับแคบ มองไม่เห็นปลายทาง ผ่ากลางเบื้องหน้าซูหมิง เขาลังเลอยู่พักหนึ่ง ขบกรามไตร่ตรอง ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว อีกทั้งยังไม่ทราบว่าจะออกไปได้อย่างไร กระทั่งที่ไหนก็ยังไม่รู้ ตอนนี้มีทางเดียวนั่นคือต้องเข้าไปเท่านั้น ในใจเขาแอบคิดว่า แดนแห่งนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเศษหินสีดำ เพราะก่อนหน้านี้เขาจำได้ว่าเศษหินปล่อยธาตุอุ่นเบาบางออกมา ซูหมิงเดินเข้าไปตามรอยแยก เขาเดินอยู่นานมาก เส้นทางเบื้องหน้าค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ผนังโดยรอบมีภาพแกะสลักประหลาดอยู่ทั่ว ซูหมิงไม่เข้าใจ ในภาพสลักมีสมุนไพร และยังมีคนเปลือยกายเส้นผมรุงรังกำลังทำท่าบดสมุนไพรในหม้อใหญ่พิลึก มองดูภาพแกะสลักเหล่านั้น จนกระทั่งมาถึงสุดทาง จึงพบประตูบานหนึ่ง ซูหมิงหยุดลงหน้าประตูนั้น บนประตูมีภาพเช่นเดียวกัน เป็นลวดลายสมุนไพรห้าต้น ลายเส้นแปลกพิลึก แต่ละเส้นขับแสงอ่อนที่ซูหมิงคุ้นชิน โอบล้อมลวดลายสมุนไพรห้าต้น เป็นรูปร่างวงกลม ปกคลุมประตูทั้งบาน ณ ใจกลางประตู มีหลุมเล็กสิบห้าหลุมผุดเข้าไป ราวกับใช้วางของบางอย่างเรียงกันเป็นวงกลม ซูหมิงขมวดคิ้ว พิจารณาประตูอย่างละเอียด พร้อมทั้งมองไปรอบๆ ก่อนจะเลื่อนสายตาไปมองสมุนไพรทั้งห้าต้น นี่มันเกสรดอกแกนเหล็ก ไม่ผิดแน่ เป็นเกสรดอกแกนเหล็กจริงๆ นี่มันเหมือนกับใบรัก ส่วนนี่ก็เหมือนกับหิมวัน ยังมีกิ่งไม้ราตรีประกาย เจ้าพวกนี้ข้าเจออยู่บ่อยครั้ง และนั่นอะไรคุ้นเหลือเกิน อันสุดท้ายนั่นข้าไม่เคยเห็น ซูหมิงครุ่นคิดอยู่นาน ลังเลพักหนึ่ง ว่าจะผลักประตูเบื้องหน้าดีหรือไม่ ทว่าขณะกำลังลังเล เส้นวงกลมรอบสมุนไพรทั้งห้าบนประตูหินพลันหมุนโคจร แสงอ่อนจ้าขยับวูบวาบปรากฏขึ้นบนประตู ก่อนพุ่งตรงใส่ซูหมิงอย่างรวดเร็ว แสงนั้นเร็วยิ่งนัก เขาไม่อาจหลบได้ทัน เพียงแสงกระพริบมันก็ปกคลุมไปทั่วตัวเขา ขณะเดียวกัน ความทรงจำมากมายที่ไม่ใช่ของเขาพรั่งพรูเข้ามาในความคิด มันเหมือนดังภาพวาดไหลผ่านจากแสงอ่อน ทำให้ซูหมิงรู้สึกปวดศีรษะ ในภาพวาดมีเงามายาลักษณะคล้ายกับภาพแกะสลักเหล่านั้น กำลังโยนสมุนไพรใส่หม้อใหญ่พิลึก การเคลื่อนไหวดูชำนาญยิ่งนัก ทุกครั้งที่โยนสมุนไพร จะก้มลงไปเพื่อดมกลิ่น สีหน้าเคร่งขรึม บางครั้งจะโบกสะบัดมือขวา ก่อนมีเปลวเพลิงปรากฏขึ้นกลางอากาศแล้วโอบล้อมหม้อใหญ่ ขั้นตอนซับซ้อนยิ่ง แม้กระทั่งความแรงของเปลวเพลิงยังต้องควบคุมให้ดี ภาพเหล่านี้ซูหมิงไม่เคยเห็นมาก่อน ในชนเผ่าก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะกินสดเลย อย่างมากก็แค่บดให้เป็นน้ำแล้วผสมกับสมุนไพรตัวอื่นเพื่อเพิ่มสรรพคุณ เขาตกอยู่ในห้วงความทรงจำในหัวโดยไม่รู้ตัว ผ่านไปนานจนมือขวาของเงาตบไปที่หม้อใหญ่ เปลวเพลิงรอบหม้อพลันหายไป ก่อนเปิดฝาหม้อออก ซูหมิงเห็นทันทีว่าในนั้นมีสิ่งของลักษณะกลมสีเขียว ขนาดประมาณเล็บมือสามเม็ด แม้เป็นเพียงภาพความทรงจำในหัว ทว่าซูหมิงกลับคล้ายได้กลิ่นหอมของสมุนไพรปะทะเข้าใส่อีก อีกทั้งขณะจ้องเม็ดทั้งสาม ทั่วร่างราวกับถูกสายฟ้าฟาดจนตะลึงเหม่อลอย เขาปรุงสมุนไพรมาแต่เยาว์วัย เพียงมองแวบเดียวก็ทราบถึงคุณสมบัติ เม็ดทั้งสามที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนี้ทำให้เขาไม่อาจจินตนาการได้ ยามนี้แสงอ่อนรอบตัวจางหาย กลับมาเป็นประตูเงียบสงัดบานเดิมอีกครั้ง เส้นวงกลมด้านบนก็หยุดหมุนเช่นเดียวกัน ช่วงที่แสงอ่อนจางหายไป ดวงตาซูหมิงพร่ามัว ทั่วร่างราวกับถูกพลังงานประหลาดเคลื่อนย้าย ตอนที่สายตากลับมาชัดอีกครั้ง พลันเห็นเงาแดงพุ่งเข้ามาพลางโห่ร้องอย่างดีใจ เงาที่ว่าคือเจ้าลิงน้อย เสี่ยวหงกระโดดไปมาบนตัวซูหมิง ก่อนหน้านี้ที่เขาหายไปทำให้ตัวมันหวาดกลัวยิ่ง พอเห็นซูหมิงกลับมา จึงตื่นเต้นดีใจอย่างมาก ซูหมิงมองไปรอบๆด้วยอาการตกตะลึง ก่อนพบว่าตนกลับมายังแท่นหินบนเขาทมิฬ เขาก้มหน้าลงมองตรงหน้าอก พบว่าเศษหินที่หายไปก่อนหน้านี้ยังอยู่ดี ทั้งหมดนี้ต้องเกี่ยวกับศิษย์ ทั้งหมดต้องเกี่ยวกับสิ่งนี้แน่ บางทีตอนข้าทะลวงถึงลำดับหนึ่งขั้นรวมโลหิต อาจไปกระตุ้นเจ้าสิ่งนี้เข้า จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาด ดูท่าทีเสี่ยวหงแล้ว ไม่น่าใช่ความฝัน แต่ข้าเข้าไปในโลกแห่งนั้นจริงๆ สิ่งนี้มันคืออะไรกัน เหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ได้ ซูหมิงตกอยู่ในความคิด อดนึกถึงความทรงจำที่ปรากฏขึ้นมิได้ เคล็ดการหลอม เคล็ดการหลอมสมุนไพร เม็ดโอสถ ซูหมิงพึมพำถึงเคล็ดการหลอมสมุนไพรที่เห็นจากความทรงจำในหัว โอสถชำระล้าง มันเป็นชื่อของโอสถรักษา ยามนี้ปรากฏขึ้นในความทรงจำของซูหมิงเช่นเดียวกัน ซูหมิงกล่าวเสียงเบา นึกถึงลวดลายภาพแกะสลักบนประตู ในตราเริ่มเป็นประกาย แม้ไม่ทราบว่าที่นั่นคือที่ใด ทว่าการหลอมสมุนไพรทำให้เขารู้สึกสนใจอย่างมาก ซูหมิงมองว่าขั้นพลังของนักรบหมานคงหนีไม่พ้นเรื่องของสมุนไพรที่ช่วยเสริมเลือดลม จำต้องกินเยอะถึงยิ่งทำให้ตนแข็งแกร่ง เช่นนั้นการหลอมสมุนไพรจึงน่าจะมีส่วนช่วยเขาอย่างมาก ในเผ่าข้าไม่เคยเห็นเม็ดโอสถที่กลมเช่นนี้เลย แม้แต่ท่านปู่เองก็ยังไม่มี มิเช่นนั้นข้าคงได้เห็นแล้ว เพียงแต่เม็ดโอสถนั้นดูท่าไม่เลว ไม่รู้ว่าพอหลอมรวมออกมาแล้วสรรพคุณจะเป็นเช่นไร ต่อไปต้องหาสมุนไพรห้าชนิดนั้น เสี่ยวหง เจ้ามาดูซิว่าเคยเห็นสมุนไพรสองชนิดนี้หรือไม่ เมื่อวางแผนเรียบร้อย จึงเรียกเสี่ยวหงเข้ามา ซูหมิงใช้ก้อนหินวาดลักษณะของสมุนไพรทั้งสองที่เขายังไม่แน่ใจนักลงบนพื้นหน้าเสี่ยวหง และมองมันอย่างมีความหวัง เสี่ยวหงแยกเขี้ยวมองอยู่นานก่อนพยักหน้า ซูหมิงตกตะลึง เดินวนบนแท่นหินหลายรอบ ขบคิดในหัวอย่างรวดเร็ว สมุนไพรหาได้ แต่จะหลอมให้ได้เม็ดยานั้น ขั้นตอนซับซ้อนเกินไป อีกทั้งเหมือนว่ายังต้องใช้ไฟ เหมือนกับตอนหุงข้าว น่าสนใจนัก เขาขบคิดอย่างถี่ถ้วนขมวดคิ้วขึ้น เขาจำได้ว่าหม้อใหญ่ดูแปลกมาก ไม่เหมือนกับหม้อที่ใช้หุงข้าวในเผ่าแม้แต่น้อย เมื่อพยายามนึกถึงภาพความทรงจำ ก็ทราบว่าหม้อหลอมสามขามีชื่อประหลาด เรียกว่าหม้อฮวง หม้อในเผ่าน่าจะใช้ได้ อีกทั้งยังต้องใช้ไฟ ซูหมิงพึมพำแหงนหน้า แววตาสองข้างเปล่งประกาย มองหนึ่งในห้ายอดเขาทมิฬที่ห่างออกไปเล็กน้อย ยอดเขานั้นเป็นสีน้ำตาลทุกส่วน มีควันหนาลอยออกมาเป็นบางครั้ง